มาพี่น้องมามื้อนี้สวยมาในหาบักส้มกิน บักตะลิงปิง พี่ เบิ่งตอนปลาแดก ปลาแดกตวงพร้อมเด้อ แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดไว้ อืม แบบ หาหยังบ่มี โอ้ยยัง
ใส่คลิปอยู่ดิ
ใครกระทายซื้อมากินนำกันก็ได้ตัวนี่สิเป็นหยัง มีผู้สาวตื่นกล้องนะคะ เดี๋ยวมาจากต้น มาโหลดมาโหลดบ่แม่นดอก มามา อ่า มันบ่เห็นดอก ซุปมานั่งทางผีซุปมานั่งทางผีไหม ไม่มีส่วนอยู่บ่วะ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีสองอันของเขามี
นี่มาแม่
ใส่ส่วน
นี่ดิส่วนหนึ่งไม่มีอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวมาจากต้นเลยเด้อจ้า
ปลาแดก
ปลาแดกตวงมาก
โอ้ย
มีคนบอกเขากองสองอัตรานะจ๊ะ
เป็นคนอยู่อัดวิดีโอบ่
อัดวิดีโอ
ว่าแต่ไร
ไรจังไดคืนบ่ค่อยมี
ต้น
ปลาแดกว่ะ
อืมปลาแดกแซ่บไหม มันเข้ากันเลยนะมันตัดสมเลยนะ ปลาแดกอีเมียเฮ็ด
ตวงคักตวงแน่
อืมตำบักหุ่งเนาะ
ข้าวปุ้นก็ซื้อไว้เลย
เดี๋ยวยังตำหาบักหุ่งเพิ่มมาตำนะ
บ่บ่เพิ่มบ่บ่บ่
แซ่บดี
ขาดยังบ่นี่
บ่บ่
บ่ขาดบ่
อืม กล้าสิปลาแดกบ่
นะสีตอน
ตอนก็งามๆ อืม ปลาแดกมันคืองามแท้วะ
เอาน้ำมันคือไหล
ไม่ฉันบ่ปิดน้ำบ่คือจังได๋
มันเป็นหยังกล่องมันคือรวม
หัวบ่
บอกคือคือฟิวมันหยังอยู่
เอาอีกบ่
ยัง
มาลิงปิ
ได้อยู่เด้
ไม่ไม่ไปห่าวมาอีกด้วยล่ะ มันก็ลิงปิงเนี่ย
ใส่ต้นมันอยู่ใส่เด้อ เดี๋ยวสิไปลัก
ใส่ใส่ไหมค่ะ มาเงินไหมค่ะแล้วก็ใส่ไหมค่ะอีก
บ่ค่อยสมนะ ผู้ใด
แม่นบ่แม่นมาส้มสมฮะ
ไปกินซื้อเพราะใครอยู่
มันมาถือปลาแดกเฮาหรือเปล่า
แม่น
ยั่วจ้า ที่อยากกินได้ไปเห็นต้นมัน แต่มามาปรุงมาใส่จั่งซี้บ่ค่อยส้มเนาะ
แม่นถ้าถามคุยเปรี้ยวอาจจะสมอยู่
อืม
คุยเอาอะอันนี้มันเขานำเขาเรื่องได้ไหม
แม่น
ลายประแดกตวงคัก
ใส่มาหน่อยตอนโพดสักไข่ตักมา
แต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
แม่มีแต่หน่วยใหญ่ๆสักไข่ตักมาหลายๆตอนแม่ปลาแดกแม่ปลาแดกอีแม่เห็นแต่ตอนใหญ่ๆ
ยังหน่วยมันก็เป็นมันๆแบบนี้
สวยมาหาส่วนกินกันบักหาส่วนกันกินบักส้ม
บอกให้ไปซื้อกองให้เพียงนี้มัน
มันหัวบ่
อันนี้มันคล้ายๆมันฟิวเหรอ
อืม
เดี๋ยวก็สิมาเสียค่าน้ำสี่ร้อยคืออยู่วัดอีกโอ้ตาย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 
บ่
เอาอยู่วัดคือเสียสี่ร้อย
น้ำหัวติน่ะ
อันนี้คล้ายๆว่าหากใหม่มันไปอดีตติดท้อนะเพราะว่ามันซึม
บ่ ว้าว
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่อง
จักหน่อยน่ะรู้เรื่องเลยเข้าห้องน้ำ
โอ้ยมาอยู่นี่บ่ทันได้อีกจักเที่ยอยู่
มันได้เข้าบ่
บ่
อืมบ่มีผลซั้นน่ะ
แต่อยู่โรงงานมันซุเช้า
เราได้กินข้าวหรือเปล่าไปโรงงาน
ก็ได้กินดีท็อกเอาจ้ะเอาน้ำ
โอ้ย
มาอยู่พี้นั่นบ่
บ่ค่อยอันนี้แหมมาบ้านเป็นจั่งซี้โลดตั่ว
มันปรับสภาพทันได้ได้
บ่ซีนมันบ่ซีน บ่ซีนแนวกิน
อยู่พู้นบ่แม่นได้แล่นไปต่อคิวกันเข้าห้องน้ำ
อืม
คันผู้เข้าก็บ่ออกจักเทื่อ
<laughs> ท่ากันอยู่หั้นล่ะว่าติ
คนท่าก็ท่าท่าคนออกก็บ่ออกจักเทื่อ
โอ้ยบางเทื่อออกเฮ็ดหน้ายากใส่พุ่นเด้กูออกบ่ออกจักเทื่อเนาะออกมาเฮ็ดหน้ายากใส่
เฮ้ย จนได้เว้าเว้ย ฮ้วยมันพากันเฮ็ดหยังอยู่ก็เลยว่าบอกบ่เข้าตึงนังตึงนังออก
จนได้เอิ้นเอาพุ่นละ
เปิดตึงนังตึงนังออกเนาะ
เวลาคนปวดก็ปวดอีหลีเนาะ
แม่นอดบ่ได้เดะ
อดบ่ได้เนาะคนเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอก่อนเออแต่ว่ากินหลายๆคนมันก็แซ่บเดะ
พอกันบ่ มันแย่งกัน
อืม
พวกเจ้าบ่ปวดขาติบ่
เฮ้ยเด้แนวนั่งบ่ไปเอามานั่ง
โต๊ะเขานะต้นแนวนางกัน
นั่น ปวดขาเดะแต่สิกินแล้วแหม
อันนี้บ่กินอยู่นะอันกูนี่บ่ได้เด้ปวดขา
มึน
แบบว่าเราเฮ็ดงานยืนมาโดนเป็นสิบปีจั่งซี้นะเออ
ก็ไปนั่งแล้วปวดขาอีหลีเดะอืม
เหน็บกิน
อุ๊ยลืมเอาเครื่องเสียงมาเปิดอืมขยับไปอีกค่ะ
มันวันมาก
แมงวันมาแล้ว
สิกินปลาแดก
หอมหลาย
มันถือปลาแดกลูกชายฉันบอกแว่ๆอยู่
อืม
ดูพอ
อืม อืม
มีดนะจะงาม
งามเนาะ
นี่แหละ
มีหนังสือได้เขาดี
เออ
<laughs> อันต้องซื้อมาให้แม่เนี่ยมันบ่คมจักเทื่อ
อืม
มีเพิ่นเขาดีมี
อันนี้มันบ่คมแล้ว
เอาเทียงแล้วพี่น้อง
บอกว่าตำบักหุ่งให้แม่ไปหาบักหุ่งบ่ซื้อมาเว้ยแถวนี้บักหุ่งมันบ่ค่อยมีบักหุ่งอ่อน
ซื้ออยู่ไสล่ะ
นี่ล่ะ
บ่ได้แวะติ หมู่บ้านตำบักหุ่งเฮิมยังแซ่บเลยเป็นป่าตำ
แม่บ่
อืม
มื้อนั้นเพิ่นตำกุ้งสดมาให้
แล้วไปเอามาแต่ ต้นใดบุ
ตัวนี้ละ แต่มันเทื่อมันตำได้อยู่แต่ว่า ถ้ามัน มันยังดิบๆน่ะมันสิแข็ง
ปลาจักนัวบ่นัวเนาะ ปลาใส่จักว่าจักอันก็ยังคือแบบ
ได้คือเก่า
ได้คือเก่าอ่ะ
เออ
อืม
อ๋อเป๊กๆเป๊กๆ
ไอติมโบราณ
ไอติมใหม่
ขายหยัง
ไอติมใหม่บ่
โอ้ยติไม้
ไอติมเสียบบ่
แม่นบ่
เดือมันมา
ขนมปัง
แต่ขนมปังแว่ๆเด้อ
เออเด้อ
เออ
มีบ่แวะอยู่มีบ่ขนมปัง
ของแม่นขนมปังบ่
เสียบใหม่แม่
ไอติมแบบเสียบไม้บ่จ้า อ๋อกินบ่นี่
คือบ่มีหม้องแช่ว่ะ
อิหยังบ่มีหม้องแช่
นั่นเด้
แช่แช่ไปก่อน
ตู้แม่ค้าดิค่ะ
เอาเข้ามาดิล่ะเดี๋ยวกูไปแช่ให้
เอาทุเรียนทำไมหนึ่ง อันนี้ก็บ่มาแล้วป่ะ
ไม่แล้วบาทอยู่
ไม่
ไม่เอาเงินไม่
ไม่ละสิบบ่คะ
เอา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 ดิล่ะแล้วจ่ายให้
ไม่เอา ไม่เอาเงินมาไม่ยืมก่อน พี่น้อง
เอาเนี่ย
มาหาเหรียญก็บ่ได้ถือเงินมา
เอา
เป๊กๆผ่านมาอยากกิน
มีเผือกบ่คะ เอาเผือก
มีกะทิบ่จ้า กะทิบ่แล้ว
แม่มัน
เอาเผือกจ้าไม่เอาเผือกเด้อ
เอาเผือก แม่เอาบ่วะเอา เดี๋ยว
ไม่แม่ถามบอกกันแล้วไง ยืมก่อน
จ้างก็จะ
ยืมก่อน
เอ๋ชยา
ยืมได้ซ้ำขอได้ <laughs> เจ๊ไม่เลี้ยงจ้าเจ๊ไม่เลี้ยงจ้า
ยังเนี่ยค่ะ
แปลกมากเบิดกลุ่มจ้า
กะทิบอกไปไหม
ฮะ
พี่กะทิเอาไปเอา
เอาใส่ตัวบ่มีกะทิ
กะทิใส่เจ้าคือว่าเบิดแล้วพ่อค่ะ
กะทิยังไหมนึง
ยังไว้นึงเอาให้น้ำมา
เห็นผู้งามๆเนี่ยเจ้าว่าย่างหลุดเนาะ
เพิ่นเพิ่นเตรียมไว้แล้วคือทุเรียนกับ ถั่วดำ
อืม
เอาไปเอา เอายัง
ฮะ
เอายัง
เอาเผื่อกันละให้เอากัน
เอาไปแช่ไปก่อนตู้เย็น
เออเสียไปก่อน
กินสมก่อน แล้วนาทีแล้วนะ
โหแต่ว่ามันเป็นอย่างคือ น้ำเท่าไหร่ มันบวกกับน้ำอันนี้น้ำ
น้ำตะลิงปิงบ่
อืม มันเลยแบบ
แต่ก็แซ่บคือเก่าเด้
แม่นได้ตลอด อืม
เอ้า
ฝากตู่เจไม่ไว้ก่อน นี่เฮานั่งส้วมกันอยู่นี่ มันรถหยังมากก็สิได้ขายไป
หายแล้ว
เอิ้น เอิ้นตลอด
เป๊กเป๊กเป๊กงวกวับเด้อ
แม่น ญี่ปุ่นเฮาบ่ค่อยได้กินเนาะเฮาบ่ได้พ้อเฮาบ่ได้ค่อยได้พ้อรสเป๊กๆเดะ มีอยู่เป๊กๆพุ่มพวงมันโดนเทื่อสิเข้ามา
เป๊กเป๊กพวงพวง
อืม
อืม
เอาเอาไหม
ไปห้องน้ำใหม่แต่ว่ากะทิดูว่ากะทิดูว่า
อันใดกะทิวะ กะทิ เอาการเอาเปลือกให้มันเด้อมัน
เลือก
มันถือไปวงพุ่นบ่
อืม ป้าไหนว่าเสียใส่ตู้เย็นกินก่อน
กินก่อนจ้า
เคสแถวแล้ว
เป๊กๆ สิบบาท อืม
กินแนวนี้คือเห็นอันไอติมไม้ละบาทนะ
อืม หมาตัวนี้มันชื่อหยัง
เลโอ
ลิโอ
เลโอ
เลโอ
อืม
เกือบกัดออกกายบ่หั่น
ดื้อดื้อ
มันไปแย่งขนมกันกิน
ดื้อครับ
ไม่ให้กินด้วยหรอก แฮ่ เอาให้มาค่ะ
นอน เอวหันเรียกอำนอน
กินของสมแล้วบ่ของหวาน แล้วก็ไปกินของสมไหม
อืม
<laughs> ก็บ่ค่อยหนาวปานใดล่ะเนาะหรือมันทันได้หนาวบ่จักเนาะ
มันไหนหนาวอืมแต่ยามเช้าหนาวอยู่เดะ
ก็ยามมื้อแลงดึกๆอะหนาว
เอาแซ่บเสย บ่ค่อยได้กินว่ะ
แล้ว แม่เขาบ่ค่อยได้กิน
อืม
บ่ของเราบ่ค่อยละลายพร้อมเนาะมันเป็นแน่นๆไหม
แม่นอยู่
ต้องเจ้าละลายเด้อ
ว่ามันหนาวว่ะ
เออคือ แต่เริ่มละลายแล้ว อืมไม่ขาไปเถอะวะ
ถ้าเอาไอติมไปแจกอยู่
แม่ค้าพอดีเลยลูกค้ามาแล้ว มัน งานเขาแล้วกินจบ
เอ้า
ปอกเลย
กินต่อมัน เป็นรสชาติของเราบัดนี้
เอาเรื่องนี้มา พี่จังแข่งกันกินนี่นะ กินอันนี้แล้วก็ต้องกินอันนี้ว่านี่ไหมกินวิบากไหมนิ่ม
กินวิบากโอ้ยาท้อวิบาก <laughs>
อืมแบบตัวแบบ รสชาติแบบไหน
มันเตือนบ่ว่าหั่น
อืม มันทำแบบ
นี่นี่เดี๋ยวต้นประแดก
อืมเอาเลยเลย
ไว้
<laughs>
พี่แม่กำลังฟายบอกคุณลุงอยู่
เอาวะ
เราก็กินส้มไปก่อนแล้ว โอ้ย
ถ้าเขาเลยเขาพอกิน
กินของหวานเสร็จเราจะของส้ม
กินมาแล้วต้องความสุขก็ อืม โอเค เอากระมันไป
อืมของน้ำ
อืม
เพิ่นกินข้าวต้มบ่เพิ่นห่อข้าวต้มบ่
ห่อหนึ่งขึ้นเนี่ย
อืม
พัดละกัน ห่อตัวมันขึ้น ไปอีเมีย มาหาแต่ฉันห่อเฮ็ดข้าวต้มผัดจ้ะมันก็แล้วรู้แล้วบัดนี้
เฮ็ดไปหยัง
แม่ย่าสอนเฮ็ดข้าวต้มผัด สอนแล้วก็สอนได้อยู่ <laughs> บ่จำ สอนห่อห่อก็บ่เป็นบัดนี้ บ่จางบ่จางแฮง
คนสอนก็บ่แม่นว่าสิห่องามเด้อค่ะอย่าว่าเด้อ
<laughs> อย่าว่าเรา
ฉันสิผ่านมาแล้วกับเรา
<laughs>
จับรวบรวบรวบนั่น
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะมากห่อบักใหญ่หนึ่งอีแม่เลยเนี่ย
ห่อบักใหญ่จ้ะเฝ้าห่อเฝ้าแล้วพุ่นนะ
เออ อีหลี
เด้อมื้อนั้นป้าเจ้าคือห่อใหญ่แท้
อืม
เฝ้าห่อเฝ้าแล้วมันเฮ็ดหยังน้อยๆแน่ๆพุ่นนะโอ้ย
แต่อยากหัวแฮง สอนได้ก็สอนอยู่ซั่นน่ะฉันบ่จำค่ะ
หลายยกเลยก็ว่าเถียงกัน
ห่อกิน <coughs> ห่อกินเจ้าของบ่
สอนยาก ห่อกินแต่ของก็เนาะ ก็อยากเฮ็ดเป็นอยู่เดะแต่ว่ามันแบบว่า มันจั่งใดล่ะมันแบบมันบ่ค่อยจำแหม มันต้องเฮ็ดบักเล่นบักโดนพู้นเดะน่ะ มันจั่งสิแบบว่าอันนี้ได้ แต่คนห่องามก็งามอีหลีเนาะ ซุมเขาเจ้าห่อนำงานแหม ไปเห็นเขาเจ้าห่อนำ
ก็ต้มผัดว่ะใส่เวลาเว้ย
งาน งานบวชงานหยังแหม บ่คนเฮ็ดงานก็งามอีหลีผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นห่องามเพิ่นห่อแน่น
ห่อน้อยๆ
ฉันห่อใบตองแตกเบิดจ้ะ บ่ช่างนะ
ห่อห่อได้ได้แต่เวลาพับลงเด้
นั่นแหล้ว เวลาพับลงแล้วบ่มีลวดบ่มีลายบ่มีหยังคือเพิ่นบ่แน่นแหม
เอออะไรเด้อ
แล้วมันแตก อืม
ว่าอะไร
อ้าวนี่แฟนบ่ได้มาบ่
ฮะ มาทีหลัง
อืม ทันได้หยุด
มามื้ออื่นยังมื้อแลง
อืม
โอ้หยุดจักมื้อปีนี้พากันหยุดโดนอยู่
เผ็ดแล้วแมงวันหลาย
หยุดบ่โดน
ขออนุญาตปิดนะจ๊ะ